กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมากณเทือกเขาอันไกลโพ้น มีมหาเทพเป็นผู้ปกปักรักษาโลกแห่งนี้ให้สงบสุข มหาเทพมีบุตรเป็นสองเทพ เทพแรกเขาคือ เบียคิวลิสไม่มีอะไรในทฤษฎีของเกมที่เบียคิวลิสจะไม่รู้เทพที่สองเพซิอุสต้นกำเนิดของคำว่าเล่นเทพเทพเมพขิงขิงไม่มีเกมไหนในสามโลกที่เขาจะเล่นไม่เป็น ทั้งสองชอบแข่งกันเพื่อแย่งชิงความเป็นเทพแห่งเกม ทำให้มหาเทพต้องคอยห้ามปราม จนวันหนึ่ง มหาเทพทนไม่ไหว จึงไล่ให้ทั้งสองลงมาจุติบนโลกโดยมีข้อแม้ว่าจะกลับสวรรค์ได้เฉพาะเทพที่นำความสุขความสนุกมาให้กับเด็กได้มากที่สุดและเทพองค์นั้นจะได้รับตำแหน่งเทพเจ้าแห่งเกมไปครอง บางที พวกเขาอาจจะยังไม่รู้ว่า ไม่ว่าใครจะชนะทั้งสองก็กำลังจะเป็นผู้ให้กำเนิดมหากาพย์เกมอันยิ่งใหญ่ต่อจากนี้ ขอเชิญพบกับ เบียคิวลิสและ เพซิอุสตัวเป็นๆได้ณบัดนาว
วันนี้ ข้าอยากให้พวกเจ้าทั้งสองคน พาเหล่าเกมเมอร์ไปทำความรู้จัก กับกิจกรรมดีๆอย่าง Asiasoft All Star Battle 2012 และไปหาข้อมูลมาให้ได้ว่า Counter Strike Online มีอะไรที่น่าสนใจ ก็เราเกมเมอร์ WhatsApp มาถามข้ากันเยอะมากเหลือเกิน
ค่าน้ำนมครวนชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย
สวัสดีครับ กับพวกเราทั้งสองคนนะครับ กับรายการ Oh My Game นะครับ ที่ทุกๆคนเนี่ยจะสามารถติดตามชมพวกเราได้นะครับ ทางช่องแก๊งการ์ตูนทุกวันเสาร์นะครับ เวลา4 ทุ่มนะ4 ทุ่มครึ่งแล้วก็จะมีรีรันด้วยวันพุธนะฮะเวลาเที่ยง ใช่ไหมคุณแม่
ใช่แล้ว วันนี้เนี่ย
ไงบ้าง
ต้องแบบว่าแปลงร่างมาเป็นคนแก่ โอ้ยกระดูกกระเดี่ยวมันก็ไม่ค่อยจะดี
ไม่ไงก็ช่วงเนี้ยคุณพ่อเนี่ยท่านพ่อเนี่ยเห็นเราบอกว่าใกล้ถึงช่วงวันแม่แล้ว
วันแม่
ใช่ก็เลยให้ เบียร์คิวลิสมาเปลี่ยนคุณแม่
เบียร์คิริเป็นคุณแม่
ส่วนเพชรซีอุสเนี่ยก็เป็นคุณลูก
ตอนคลอดแกเนี่ยปกติเด็กคนอื่นเขาเอาหัวออกแมวก็ขาออกไอ้นี่นอนขวางออกแม่
ครับ ขวางออกอย่างนี้เลย
ครับอย่างนี้เลย
อ๋อเลยแก่เป็นอย่างนี้เลย
ใช่นี่เล็บเท้าแกยังขูดตรงนี้แม่อยู่เลย
โอ้โหขูดข้างขาด้วย
เป็นแผลเป็นอยู่เลยเนี่ย
อืม
และนี่แหละ
ครับ
คือรายการที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ไม่ดูก็จะดีเพราะว่าเดี๋ยวจับได้ว่าลูกตัว
เดี๋ยว แอบดูอยู่
ล้อเล่นดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆอะฮะและวันนี้เราก็จะมา
<laughs> ไม่ใช่ จะเป็นอะไรครับเนี่ย
ไอลูกอย่างโง่สิแม่ไอ
อ๋อ ดูจะเล่นอะไรไง
เราไปทำตามคำสั่งเสาะหาข้อมูลเรื่องราวใหม่ๆของเกมไอเทมเจ๋งๆเพื่อชาวเกมเมอร์
ครับ ใช่ ครับผม
แต่วิธีความปลอมตัวเราก็ปลอมตัวมาเป็นเรียบร้อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปตามหาข้อมูลใหม่ๆกันเกี่ยวเรื่องเกมนะลูกนะ
ครับ
ในช่วงแรกของเราชื่อช่วงอะไรนะ
ช่วง Oh Well Done
Oh Well Done
ทำอะไรอยู่ล่ะไอ้หนูเอ้ย
โอ้แม่นี่มาก็ดีละวันเสาร์แม่ว่างไหม
น่าจะว่างอยู่น่าจะว่างอยู่
เสาร์ที่18นะ18สิงหา
เสาร์ที่18สิงหาด้วย
ใช่
โอ้สิงห์ปัญหาอะไรล่ะลูก
สิงหา น่าจะหาคมเลยแม่
เก่งมากลูกโอ้ดีที่แม่ส่งเสียให้เรียนมา
คือเดี๋ยววันเสาร์นี้หนูจะพาแม่ไปเที่ยว
เที่ยวละ
พาไปงาน Asia Soft All Star Battle 2012 การแข่งขันนะฮะเพื่อเฟ้นหาสุดยอดเกมเมอร์ของประเทศไทยแม่ จากเกมดังกว่า10เกมเลย ไฮไลท์ของการแข่งขัน Asia Soft All Star Battle เนี่ยเขาบอกว่า ragnarok นี่แหละเป็นไฮไลท์ซึ่งในปีนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่10แล้วถือว่าเป็นเกมระดับตำนานของประเทศไทยเลยแล้วก็ยังมีความสนุกที่แบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดด้วย กับการแข่งขันรูปแบบใหม่ในปีนี้นะแม่นะนอกจากจะหาว่าสุดยอด ทีมของประเทศไทยแล้วเนี่ย แล้วผู้ชนะเนี่ยในทีมของประเทศไทยเนี่ยเขาจะได้ไปแข่งขันในแบบว่า RWC ด้วยหรือว่า Ragnarok World Championship ซึ่งแม่รู้หรือเปล่าว่าทีมประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า เป็นสุดยอดเนี่ยเป็นแชมป์เนี่ย4สมัยแล้ว
โอ้ยรู้สิเกิดก่อนแกอีก
นอกจาก Ragnarok เนี่ยยังมีเกมอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นDragon Nest มีคาราบาวด้วย
คาราบาวนี่แม่ชอบ
ไม่ใช่คาบาวมีคาบาวมี
ค่ะ
yulgang
โยกัง
มีโลฮานด้วย
โลฮะ
มีลอสซาก้า
ซากา
atlantica มีแกรนาโดเอสปาดาด้วย และนี่ผมให้ดูนี่ผมมีคลิปการแข่งขันอยู่นี่ของปี 2012 มาให้ดูเลย
อย่ามาหลอกแม่ดิตรงนี้มันไม่มีอะไรเนี่ย
นี่แม่ก็ดูตรงนี้ดิตรงนี้มันมี
อ๋อ อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวแม่แก่แล้ว
อ่ะ เอานี้ไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวให้ เด็กๆเขาไปดูด้วย โหเป็นไงแม่ ไอ้ที่แม่ดูเมื่อกี้เนี่ยหนูจะบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันเป็นแค่รอบคัดเลือก
เขามีไอที2 วันใช่ไหมไอ้18 19
ใช่มี 18 19 แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยนอกจากจะมี Ragnarok หรือว่าจะมีเกมอื่นๆต่างมากมายแล้วนี่เนี่ยเขายังมี .A ด้วยการแข่งขัน .A ส่วนใครที่ไม่ได้ลงแข่งเหมือนแม่เนี่ยก็จะแบบว่าสามารถไปเที่ยวงานได้
ค่ะ
ตามบูธเขาก็จะมีบูธจัดของมี item พิเศษมี rare item ต่างๆมากมาย
ค่ะ
มีแบบโปรโมชั่นตรึมแน่นอนแม่
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์หน้าเนี่ยวันที่ 18 แล้วก็ 19 สิงหาคมที่ MCC Hall The Mall บางกะปิโอเคแม่เอางี้เดี๋ยวผมไปล้างจานให้ก็ได้
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนได้ไหมขออีกนิดเดียวก่อนที่ผมจะลงไปล้างจานก่อนที่ผมจะลงไปล้างจานเนี่ยเดี๋ยวหนูขอดูคลิปก่อน
ดูคลิป
ใช่เป็นคลิปของ everplanet
อ๋อ
ความน่ารักสดใสอย่าง everplanet
เหมือนสมัยแม่สาวๆเฮ้ยแม่ก็น่ารักอย่างนั้นแหละตอนสมัยสาวๆแม่ทำนี้
ใช่เหมือนสมัยแม่สาวๆเลย อย่างนี้อย่างนี้ด้วย
เอาหมากอมไว้ข้างนึงแล้วแม่ก็จิ้มกลัวมันหล่น
อ๋อก็เลยเป็นอย่างนี้ สมัยนี้ยังฮิตอยู่เลยนะแม่
นั่นแหละแม่นำเทรนด์
โอ้โหแม่นี่เจ๋งเจ๋งมากเอาโอเคเดี๋ยวไปดูก่อนนะฮะคลิป everplanet แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะหลังจากที่ผมไปล้างจานเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันกับ Oh Yes Sword
สวัสดีค่ะ นาเดีย รัตยากร อมรเสถียร ม.5 โรงเรียนเซนต์โยเซฟทิพวรรณค่ะ วันนี้นะคะเดียจะมาแนะนำ My Planet ดวงดาวที่เพื่อนๆสามารถเลือกตกแต่งได้ตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ และนอกจากที่เพื่อนๆจะสามารถตกแต่งดวงดาวได้แล้วนะคะ ภายในเกมยังมีแฟชั่นน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆได้เลือกด้วยค่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าเพื่อนๆต้องสนุกและเพลิดเพลินอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ My Planet กันก่อนนะคะ โดย My Planet ผู้เล่นสามารถออกแบบดวงดาวของเราเอง ตั้งชื่อและตกแต่งได้ตามสไตล์ที่ชอบ โดยไอเทมตกแต่งสามารถหาได้จาก item shop และ quest ต่างๆในเกม ใครว่าการสร้างดวงดาวเป็นเรื่องยากล่ะคะ แต่ที่ everplanet มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะ everplanet ดาวกระตุกยิ้ม ยังมีความสนุกรอคุณมาสัมผัสอีกมากมาย นอกจากจะตกแต่งดวงดาวในแบบของคุณแล้ว everplanet ยังเป็นแหล่งรวมแฟชั่นสุดน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่น หมวก เสื้อ กางเกง รองเท้า ให้เพื่อนๆตกแต่งตัวละครในแบบของคุณได้อย่างเพลิดเพลินเลยค่ะ แล้วมาพบกับนาเดียได้ที่ www.everplanet.in.th ดาวกระตุกยิ้มได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
Oh my Game TV. Oh เยส ซอส
เอ้ยทำอะไรอยู่ไรหนูเอ้ย
อ้าวแม่ ก็ในช่วงเวลาอย่างนี้นี่โอเยสซอสอย่างนี้
ไอชื่อช่วงอะไรนะ
โอเยสซอส
โอ้เยสซอส
ใช่
โอ้ยไม่เค็มกันหรอวะลูก
อืม ไม่หนูกำลังเล่น counterstrike online อยู่แม่เนี่ยกำลังสนุกเลย
อืม
อืม
ไอ counterstrike ไอออนไอ counterstrike นี่แม่เคยได้ยินนะ
ใช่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 
พ่อแกนี่ก็เคยเล่นมาตั้งแต่สมัยแม่สาวๆจริงๆเนี่ยแม่อยากมีรถสี่ห้าคนพ่อแกติดเกมเนี่ยเหลือแกอยู่คนเดียวนี่แหละ
อื
มันไม่มีเวลาเวลามาเลย
ม จริงเหรอแม่
ขนาดตอนนั้นนี่มันเป็นออฟไลน์นะ
แม่รู้หรือเปล่าว่า counterstrike เนี่ยแบบออฟไลน์เนี่ยว่าสนุกแล้วนะตอนนี้เนี่ย
อืม
Counter Strike นะเขามีแบบออนไลน์แล้วด้วย
อืม อืมอืม
รูปร่างตัวละครฉากได้ถูกพัฒนาขึ้นให้ดีขึ้นด้วยนะครับพร้อมระบบเสียงภาษาไทยที่รับประกันความฮา
ไอ้ใครมาเป็นคนให้เสียงอ่ะ
แอ่งเถิดเทิงไม่รู้จักเหรอ
โอ้ยแม่รู้จักไอ้ที่มันขาเป็นอย่างนั้นแม่ตีมันเองเหรอ
โอ้โหแม่แล้วที่เสียงก็เป็นแบบอ่านอ่านตื่นตื่น
แม่เอาน้ำร้อนกรอกปากมัน
อืมอ่ะแถมแผนที่นะก็เป็นแผนที่แบบทั่วโลกยอมรับด้วยแล้วก็เป็นต้นแบบของหลายๆแผนที่ในปัจจุบันด้วย
อ๋อเหรอไอ้ที่ไม่ว่าจะเป็นไอ้ดีดัตไอ้แผนที่ที่ตะวันออกกลางเป็นแผนที่ที่เรียกได้ว่าเขาบอกว่าอะไรนะ เป็นแผนที่แรกที่คนไทยเขารู้จักกันเหรอ
เขานิยมอันนี้เพราะว่ามีโหมดวางระเบิดแม่
โอ
อ่าห้รือจะว่าจะเป็น Aspect ด้วยแผนที่โหมดวางระเบิดที่แบบคนไทยให้ความสนใจมากนะครับเพราะมีเส้นทางหลากหลาย
อ๋อเหรอเหรอเหรอต้องใช้ความสามารถอะนะ
อ่า ใช่ต้องใช้ความสามารถพอสมควรเลยในการต่อสู้
แล้วก็มีไอดีเทนแผนที่โหมดวางระเบิดก็จะเอกเขาก็บอกว่ามันจะเด่นนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ตรงที่จุดหลบซ่อนที่สามารถหลบได้ในรถไฟได้ถือเป็นอีกแผนที่หนึ่งนะ
นี่กำลังเล่นอยู่เลยแมปนี้เลย
ที่ได้รับการตอบรับจากคนไทยในพอสมควรเลย
อืม
พ่อแกกลับมาถึงบ้านเข้ามุ้งเสร็จพร้อมจะลุยกันมานานแล้วพร้อมจะลุยกันมานานแล้วแม่หันกลับไปยิ้มดีใจน้ำลายไหลมันหลับใส่ตลอด
โอ้ย โอ้แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะยังมีแบบว่า map Assault
อืม
แผนที่ช่วยตัวประกันนะฮะยอดนิยมแผนที่หนึ่งเลยนะฮะแผนที่ที่สามารถบุกได้3ทาง
เอาเหรอเออ
ใช่ ทางหลังคาด้วยด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของโรงงาน
ด้านหลังโรงงาน
เป็นแผนที่ที่แบบว่าตำรวจต้องใช้เทคนิคในการเข้าไป
ตำรวจใช้เทคนิคในการเข้าไปอืม
ช่วยตัวประกัน แล้วก็ฝั่งผู้ก่อการร้ายเนี่ยก็ต้องวางนะฮะกองกำลังป้องกันด้วยเป็นอย่างดี
อื
อ่า
ม
นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกหลาย map เลยให้เลือกเล่นไม่ว่าจะเป็นดีดัส2
ดีดัตทู
ใช่747
747
ออฟฟิศอะไรอย่างนี้
พร้อมโหมดอีกเยอะไอ้ซอมบี้ฮะไอ้เหล่าซอมบี้เอ้เฮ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 ้นี่เห็นไหม
ใช่ใช่ นั่นเป็นเพลง
เฮ้เก่าหน่อยแต่แม่ก็อยากจะเล่นอืม
อืม อืม In your head แปลเป็นไทยอยู่ในหัว
อืม เออ
อยู่ในหัวผีดิบผีดิบผีดิบ
อืม
<laughs> โอ้โห
มีโหมดอะไรไอ้ co-op เนี่ย co-op ใช่ไหม
ใช่ co-op เป็นโหมดการเล่นที่ต้องช่วยกันฝ่าออกไปเพื่อแบบสู้กับบอสไง
เออ อ๋อ
โอ้ยแม่ชวนคุยตายเลยอะ
ทำไม นี่เลยเจ้าไอ้การสู้กับบอสนี่เป็นอีกหนึ่งความพิเศษในระบบคลีนนะฮะที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ clan เขาแบบเรียกว่า clan ปาร์ตี้ clan นั่นมันใช่เป่า
clan party
เออ clan เป็นปาร์ตี้ช่วยแบบว่ารวมกลุ่มเพื่อนแบบว่าได้ง่ายผ่านด่านได้ง่ายกว่าเกมอื่น
อ๋อ แม่ว่าลูกพักเรื่องไอ้เรื่องเกมนี่บ้างก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ
แม่ก็อยากจะแบบเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตมาเล็บแม่ก็ตัดให้นะขาแม่ก็นวดให้ข้าวแม่ก็หาให้กินฟันแม่ก็แปรงให้ผมแม่ก็ตัดให้หาคนมาช่วยแม่หน่อยได้ไหมแม่แต่เล่นเกมมันจะมีใครมาเนี่ย
หาคนช่วยแม่ ก็ผมเนี่ยผมก็ช่วยแม่อยู่นี่ไง
ช่วยอะไรอ่ะ
ช่วยนั่งดูแม่
โอ้ยไอ
แม่เกิดออกนอกวงนอกบ้านอะไรรถ
ตอนเด็กๆเนี่ย
ชน เออ
แม่ตั้งชื่อแกเลยนะ
ตั้งว่า
อภิชาตบุตร
อภิชาตบุตร
เป็นลูกที่แบบว่าเกิดมาแล้วแบบจะเจริญงอกงามส่งเสริม
แต่
ตอน4 ขวบแม่เห็นพฤติกรรมแล้วแม่ก็
เออ
ก็เป็นชื่ออักกตันแทน
อักกตัน ชื่อเล่นชื่อยูด้วย
ก็เปลี่ยนมาเป็นอักกตันเสร็จปุ๊บพอแกยักษ์สักอายุ15เริ่มใช้แม่โอ้ยหามรุ่มหามค่ำ
อืม
แม่ตั้งชื่อแกใหม่ละ
เป็นอะไรครับ
เนละ
เนละ อืม
ชื่อเล่นว่าคุณ
คุณด้วยคล้ายๆนิชคุณเลยอ่ะชอบ
ต่อมานี่ตอนนี้นะปัจจุบันนี่นะ
ปัจจุบัน
แม่เปลี่ยนชื่อให้อีกแล้ว
เป็นอะไรครับ
ชื่อธรณี
ธรณี
นามสกุลสูบ
สูบธรณีสูบเลย
แม่นี่ก็แช่งด้วยไอ้ธรณีสูบเออไอ้ธรณีสูบเออ
โอ้มีหน้าแม่พูดทุกคืนเลย
ใช่ โอ้ยและนี่แหละนะครับเด็กๆก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่อยากโดนพ่อโดนแม่เปลี่ยนชื่อ
ครับ
นะครับก็ยังไงก็ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานบ้านบ้างนะครับไม่ใช่เอาแต่เล่นกงเล่นเกม
<laughs> แป๊บเดียว
นี่ซึ้ง
ไม่แสงเข้าตาเมื่อกี้ระเบิดแฟลชมา
แม่ด่าขนาดนี้ยังน่าละลื่นอยู่
โอมโปเตโต้ครับ เด็กๆก็ติดกันก็อยู่ในร้านเกมเล่นที่บ้านรู้สึกว่าวันเดี๋ยวตอนนี้จะมีออนไลน์แล้วแล้วก็ช่วงนี้อินเทอร์เน็ตไวขึ้นครับถ้าเล่นไม่กระตุกเนี่ยมันครับ
เกม Counter Strike ไหมฮะ
รู้จักก็ด้วยความที่มันเป็นเกม FPS เกมแรกที่ผมรู้จักอะครับ
มันเป็นเกมที่ดังมากโอ้โหติดงอมแงมนะฮะอาจจะเห็นว่ามันเป็นแค่เกมยิงแต่จริงๆแล้วมันเป็นเกมที่ต้องวางแผนจริงๆแล้วฝึกสมองนะฮะไม่แพ้กับการอ่านหนังสือสามก๊กเลยทีเดียว
มันเป็นเกมที่ตอนช่วงนั้นน่ะมัน เสียดายคือเล่นเล่นคนเดียวเหมือนเป็นออฟไลน์นะครับแล้วก็ตอนนี้มันกลับมาใหม่ แต่ไม่ใช่แบบออฟไลน์มันเป็นออนไลน์แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆครับ
สวัสดีครับ ผมบอยนะครับ แชมป์ Counter Strike World Cyber Game Thailand นะถ้าพูดถึงว่า Counter Strike เนี่ยจริงๆ เป็นเกมที่ออกมานานแล้ว เกมสมัยใหม่เนี่ยภาพจะสวยกว่าเยอะมาก แต่ถ้าในระดับโลกเนี่ยคือตอนนี้เขายังยกให้เป็นเกม FPS ที่เสถียรที่สุด
ตอนนั้นมันเป็นยุคของเคาน์เตอร์ด้วยไม่เล่นเชยครับ ผมชอบเล่นเป็นโจรผมชอบใช้ปืนกะเหรี่ยงครับ
โทษนะคะเคยเล่น Counter Strike ออนไลน์
counterstrike counterstrike เย่เย่ ปุ้ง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 
อยากจะชวนทุกคนมาเล่นเกมนะครับCounter Strike นะครับออนไลน์นะครับสำหรับน้องๆที่มาเล่นเกมครับอย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญมันต้องมาก่อนครอบครัว การเรียน
ก็ใช้เวลาว่างนะครับ ในการเล่นนะครับ อย่าใช้เวลาเรียน อย่าใช้เวลางานมานั่งเล่นเกมครับ
ผมแข่งเนี่ยได้รายการWorld Cyber Game Thailand เนี่ยเป็นแชมป์เนี่ยผมถือธงชาติไทยไปแข่งต่างประเทศนะครับ ก็คือเหมือนนักกีฬาโอลิมปิกอย่างนั้นแหละครับอยากให้ผู้ใหญ่ก็ช่วยกันมองใหม่นะครับ เกมก็ดีครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะฝากให้น้องๆเนี่ยที่ยังไม่เคยเล่นเกม Counter Strike เนี่ยรับรองว่าสนุกแล้วก็ได้สาระอย่างแน่นอนเลยครับ
เอาละครับพวก ไปต่อ
Oh my game TV Oh Stunt.
โอ้ยเมื่อกี้นี่โอ้ลงไปช่วยแม่ล้างจานอะไรมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวในช่วงเวลาของโอสตันอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องขอคลายเครียดอะไรสักหน่อยละว่าไปช่วยแม่ล้างจานมาเหนื่อยมาก นิดนึงแล้วการขอเล่นเกม แต่น้องๆหนูๆอย่าลืมนะฮะเล่นเกมนานๆเนี่ยจะมีผลต่อสายตานะก็ต้องหาว่าตัวช่วยนิดนึง หาจอมาเคลือบไหมหรือจะมีอุปกรณ์เพิ่ม เป็นแว่นไหมใส่เล่นเกมไปนะฮะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย แล้วสุดท้าย เราก็ออกมาได้ โห นี่มันที่ไหนเนี่ยเราเข้ามาได้ยังไงวะเนี่ย นี่ที่ไหนเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดน StarCraft ไม่ต้องแปลกใจว่าเจ้าเข้ามาได้อย่างไร เจ้าได้รับการคัดเลือกว่าเป็นเกมเมอร์ที่มีฝีมือ ข้าจึงได้เชิญเจ้ามายังดินแดนแห่งนี้ เพื่อให้เจ้านำเรื่องราวที่ได้รู้ในวันนี้ ไปบอกชาวเกมเมอร์คนอื่นๆ เพราะ StarCraft 2 กำลังจะมีภาคใหม่อย่าง Heart of the Swarm ออกมาในเร็วๆนี้
โอ้ย StarCraft 2 เกมวางแผนการรบแล้วก็สร้างทหารแล้วก็ของแต่ละฝ่ายใช่ไหม นี่ข้าแบบว่าได้มายืนอยู่ในดินแดนของ StarCraft วะเนี่ย โอ้ยสุดยอดมากเลย
วันนี้ข้าจะแนะนำเผ่ามนุษย์ Terran ให้เจ้าได้รู้จัก
จริงเปล่า
ในศตวรรษที่ 21 โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย ได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็น Cybernetic Cloning หรือ Gene Split และมาใช้กับมนุษย์จึงถูกนักต่อสู้เพื่อมนุษยชาติ และกลุ่มผู้เคร่งศาสนาต่อต้าน เพราะมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อร่างกายมนุษย์ เกิดการกลายพันธุ์ทั้งทางร่างกายและทางจิตเป็นที่มาของสงครามระหว่างฝ่ายนายทุนที่อยู่เบื้องหลังโครงการและฝ่ายมนุษยชนต่อต้านการก่อตั้ง UPL หรือ Unit Power League ซึ่งมีลักษณะคล้ายสหประชาชาติในปัจจุบันเพื่อเข้ามาควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบังคับให้ทุกคนเลิกนับถือศาสนาและคิดที่จะกำจัดมนุษย์กลายพันธุ์ให้หมดไปแบบถอนรากถอนโคน UPL ได้ทำการเสาะหาพวกมนุษย์กลายพันธุ์ตลอดจนผู้ที่มีความคิดแตกต่างจากตนเองมาประหารทิ้งให้หมดหลังจากนั้น UPL ก็ได้ทำการพัฒนาโครงการอวกาศต่อในยุคนี้ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายที่โดดเด่นที่สุดก็คือ Web Drive ที่ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาเพียง 40 ปี และตั้งอาณานิคมของตนบนดวงจันทร์และดาวอีกหลายๆดวงนี่แหละคือที่มาของเผ่าเทอร์แร
โอ้โหประวัติที่มานี่แบบว่าไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะท่านว่าแต่ตอนนี้เนี่ย
น
คือข้าเห็นหน้าท่านแล้วแบบว่า นึกถึงแม่ข้ามากเลยหน้าท่านแบบคล้ายๆแม่อยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้ท่านนี่แบบว่าเล่นท่าเหมือนกับว่าเป็นผู้บรรยายข่าวแบบว่าเป็นภาษาใบ้ใช่ไหม เก่งมากเลยท่านเอาแหละเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาเนี่ยต้องไปแล้วนะคิดถึงแม่เดี๋ยวแม่จะรอนานเดี๋ยวขอกลับก่อนละกัน รับรองว่าเดี๋ยวข้าจะเอาไอ้ข่าวที่ท่านบอกเนี่ยไปบอกให้กับชาวโลกได้รับรู้กันแต่ตอนนี้เขาขอกลับก่อนนะบ๊ายบาย ไปละ เฮ้ยฮึบ
บ้าป้าติโถเอ้ย
โอ้โห
แต่ละอย่างของมันนะโอ้
แม่ดูอะไรเนี่ยขำดังไปนู่นหน้าปากซอยนี่เดี๋ยววันนี้หนูมีคลิปให้ดูเหมือนกันคลิปฮาๆแม่ชอบช่วยฮาๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แม่เป็นคนตลก
คลายเครียดไงให้แม่คลายเครียดบ้างแม่นี่แบบดูแลหนูมาตั้งนานแล้วไปดูเลยครับโอ้ยฮา
นะฮะเอาล่ะวันนี้ภารกิจของเราเรียบร้อยไปแล้ว
อ่ะ ใช่แล้วครับไปกันดีกว่าเบียร์คลิสไปเราไปหาท่านพ่อกัน
โอเคครับผม พ่อ นี่เลยท่านพ่อวันนี้เนี่ยเราสองคนทั้งเบียร์คิริสแล้วก็เพซิอุสเนี่ยทำหน้าที่ภารกิจที่แบบว่าสุดยอดมาก
อ่า เพซิอุส มั่นใจมากวันนี้ว่าต้องได้เหรียญเยอะแน่ๆ
มันเรียกได้ว่าความมั่นใจนี้มาจากตาตุ่มขึ้นมาถึงตรงนี้ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหอย่างน้อยต้องมี7
7 เหรียญ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่านะอย่ามองตานั่นแน่เอาโอเคครับพ่อครับลองดูครับว่าได้เท่าไหร่
มา
ข้อมูลของเจ้าทั้งสองคนถือว่าโอเค แต่เรื่องปลอมตัวนี่สิ ขัดตาข้ามากเห็นแล้วสงสารแม่ของพวกเจ้า ซะจริงๆครั้งหน้า ปลอมตัวให้ดีกว่านี้นะ
อะไรอ่ะท่านพ่อตัดสินเราด้วยกันที่บอกว่าเราแปลงร่าง
นี่มันไม่เนียนตรงไหนเนี่ยเสื้อคอกระเช้ายังมีไซส์ XL เลยโอ้ยพ่อเอ้ย
เออ อะไรอ่ะ
ถ้าคราวหน้าให้เป็นอะไรอีกอ่ะ
โอ้โห้
โอ วันนี้เนี่ยสุดยอดแล้วนะไม่เป็นไรเหรียญเดียวก็เหรียญเดียวแต่คราวหน้าต้องกลับมาเจอพวกเราอีกแน่นอนนะครับในรูปแบบที่อวตารมันเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมนะฮะในรายการของเราก็คือ
ใช่ครับ โอ้ my game
ใช่แล้วนะครับติดตามชมได้นะฮะทุก
แก๊งการ์ตูน
วันเสาร์ด้วยกี่ทุ่ม
4 ทุ่มครึ่ง
มันมีรีรันด้วยนะตัวเอง
มี
กี่โมง
เที่ยงถึงเที่ยงครึ่ง
วันไหนนะ
วันพุธ
โอ้ยเก่งจริงๆเลยนะครับนะฮะวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะฮะบ๊ายบายไปก่อนสวัสดีครับผม
<laughs> ครับ ฮะ สวัสดีครับ
happy happy ครับ